สวัสดีครับชาวราศีพฤษภนะครับ ชาวราศีพฤษภนะครับเรามาดูดวงกันนะครับชาวราศีพฤษภ ดวงการงานการเงินความรักของเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ดูกันนะครับ ว่าคุณจะเป็นยังไงด้วยไพ่กองนี้นะครับอุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าขอไหว้ตุ๊กตาทอง ขอจงมาบังเกิดในจักขุมทวารในมโนทวารในกายทวารแห่งข้าพเจ้าข้าพเจ้าได้มาเพ็ญกุศลตัวเองก่อนในชาติ เกิดด้วยตุ๊กตาทองลาภประการจงมาเกิดแก่ข้าพเจ้าทั้งแปดที่เนื่องให้เหมือนองค์ตุ๊กตาทองนั้นเถิด ขอคำทำนายนี้นะครับเกิดความแม่นยำไม่ที่สุดผิดพลาดได้น้อยที่สุดนะครับ ให้พี่เงินมาช่วยกำกับให้นะครับ เพียงนะครับแม่นยำนะครับผม โอเคครับ เรามาดูดวงของชาวราศีพฤษภกันนะครับ ดวงการงานการเงินความรัก นะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับท่านนะครับ นี่ครับ ดวงการงานการเงินความรักใบแรกนะครับบ่งบอกถึงจิตใจของคุณนะครับ นี่ครับใบแรกจิตใจของคุณโดนมาหนัก นะครับเดือนพฤศจิกายน ชาวราศีพฤษภโดนมาหนักก่อนหน้านี้นะครับ จิตใจของคุณโดนมาไพ่10ดาบ ปากกลางหลังโอ้โหก็อักออกมาเป็นเลือด นะครับผมชีวิต นะครับโดนมาหนัก ทั้งการงานการเงินนะครับก็อักก็อ่วมโดนมาหนักนะครับ จิตใจของคุณห่อเหี่ยว นะครับนี่ครับนอนแน่นิ่งเลย การงานไม่ขยับ <laughs> ชีวิตนะครับการงานย่ำแย่เลยนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ครับผมนะครับไม่ต้องคิดมากอาจจะธุรกิจเล็กๆน้อยๆ นะขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกครับผมนะครับแต่ว่าโดนมาหนัก นะครับไม่ต้องคิดมากครับพอไปต่อไป คุณจะเริ่มดีขึ้นครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ ชาวราศีพฤษภ พังงาออกมาเป็นพญาสี นี่ครับเป็นราชสีห์แน่นอนครับผม นะครับนอนอยู่บนตัก การงานนอนอยู่บนตักสาว นะครับธุรกิจเนี่ยเป็นสาวสวย นะครับพอหมอก็ไม่รู้ธุรกิจอะไรนะครับแต่ก็ต้องเป็นสาวแน่นอนเกี่ยวกับผู้หญิง นะครับอาจจะเป็นเครื่องสำอางเป็นอะไร นะครับต้องมีติดต่อกับสาวๆเนี่ยครับ ท่านจะเป็นราชสีห์นั่งแล้วครับ เดือนพฤศจิกายนนี้ประสบความสำเร็จแน่นอน นะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆจะเข้ามานะครับโดนก็อักก็อ่วมมาหมดแล้วถึงเวลาแล้วนะครับบุญกุศลจะหนุนนำทำให้ท่านประสบความสำเร็จ เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนี่ครับนั่งสบาย นะครับมีคนมาอุ้มคุณแล้วนะครับเดือนนี้ร่ำรวยมีคนมาอุ้มมีคนมาหนุนผู้ใหญ่ใจดีนะครับสาวสวยด้วยมาหนุนคุณ นะครับ หรือสาวๆนะครับเป็นพญาสีเป็นราชสีห์นะครับก็จะมีเพื่อนๆมาหนุนนะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดี นะครับมาหนุนคุณทำให้คุณร่ำรวย มีคนซื้อคอนโดซื้อรถให้สบาย นะครับผม นี่ครับ อาจจะเป็นเพื่อนในสมัยเด็ก นะครับ เป็นแฟนเก่า หรือว่าอะไรเนี่ยครับเป็นสัมพันธ์เก่าๆ นะครับผมเข้ามาช่วยหนุนธุรกิจเก่าๆนะครับอยู่ดีๆไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้วอยู่ดีๆธุรกิจนี้เข้ามาออเดอร์ big order นะครับผมเข้ามาสั่งทำให้คุณแช่มชื่นในเดือนนี้การงานการเงินมีความสุขแน่นอนนะครับผม นะครับร่ำรวยแน่นอนครับผมทำอะไรสิ่งดีๆต้องเข้ามาแน่นอนครับผมชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายน ร่ำรวย นะครับผมการงานการเงินดีแน่นอนครับผมพ่อหมอมั่นใจนะครับค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจนะครับ มาดูเรื่องความรัก ความรักของคุณเขาคนนั้นของคุณจะคิดยังไงกับคุณนะครับผม นี่ครับชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ช่วงสั้นๆนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับคิดสั้นๆ นะครับผม นี่ครับเขาคนนั้น ปล่อยตัวตามสบายไพ่นี้เป็นไพ่แห่งวงล้อฮวงจุ้ย Wheel of Fortune นะครับผมปล่อยตัวเขาปล่อยตัวตามสบายความคิดของเขา ปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับผมเขาจัดแจงเหมือนฮวงจุ้ยครับไพ่ใบนี้ เสือฝั่งซ้ายเสือขาวฝั่งซ้าย ไอ้ฝั่งขวาฝั่งซ้ายมังกรนะครับผมเขาจะจัดแจงอย่างนี้ครับผมนะครับต้นกวนอิมวางตรงไหนนะครับเขาจะวางอย่างนี้จัดแจงให้เรียบร้อยนะครับผมน้ำพุอยู่ก็หน้าบ้าน นะครับผมเขาจะทำอย่างนี้ครับผมเขาจะเหมือนกับ ความรักของคุณเขาจัดแจงมาเรียบร้อยแล้ว นะครับผมปล่อยสบายๆนะครับเขาทำสิ่งดีๆให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าคนที่รักคุณจริงนะครับเขาจะจัดแจงอย่างนี้ครับผมเพราะฉะนั้นคนคนนั้นของคุณคนนี้เขารักคุณจริงนะครับ ชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกคนนี้เขารักคุณจริง แต่ด้วย ใบต่อไปครับ มีเหตุการณ์ คุณกับเขาต้องเหมือน มันติดกับดักนะครับเหมือนติดกับดัก ติดกับดักในตัวคุณนะครับผมเหมือนกับมีอะไรผูกมัดกันไว้อาจจะเป็นเรื่องลูก นะครับผูกมัดเขาไว้ นะครับเขายิ่งรักคุณใหญ่นะครับแต่เขาติดกับดัก นะครับหรือว่าเขาหลงรักในตัวคุณ คุณมันสวย นะครับคนนี่มันสวยมาก มันหลงเสน่ห์คุณก็งงกับตัวเองนะครับแม่เราสวยตรงไหน ทำไมเขาถึงหลงรักเราขนาดนั้น นะครับผม เราสวยตรงไหนแล้วบางทีก็ไปนั่งส่องกระจกสาวๆนะครับ เราก็ตัวเล็กตัวเตี้ยแต่เขาก็หลงรักคนอื่นบอกไม่เราไม่สวยนะครับแต่คนคนนี้เขาบอกว่าคุณสวยอยู่คนเดียว นะครับมันละเธอมันสวย มันหลงรักอยู่ตรงนั้น บางทีมองสาวๆก็ส่องกระจกสวยตรงไหนผอมก็ผอม นะครับ นมก็เล็ก <laughs> พ่อหมอพูดไปเรื่อยนะครับขอขมาด้วยนะครับสาวๆนะครับ นี่ครับ เขาติดกับดักในตัวคุณ นะครับผม รักคุณมาก นะครับผม นี่ครับ กล้าได้กล้าเสีย กล้าตัดสินใจ รักคุณมากครับดูหน้าเลยครับ เมตตาสงสาร รักคุณมากๆชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกท่านเจอคนรักที่ดีที่สุดแล้วครับ นะครับ ติดกับดักคุณด้วยเนี่ย ไปไหนไม่ได้แล้วนะครับไปจีบคนอื่นก็ไม่เอานะครับ มีคนมายืนให้เขามาจีบเขา มาทอดสะพานให้เขา ทำผ้าเช็ดหน้าหล่นเขาก็ไม่สนใจนะครับเขารักคุณคนเดียวนะครับคนคนนั้นของคุณรักคุณคนเดียวนะครับผมท่านที่ยังโสดเข้าลุยเลยครับคนคนนี้ รอคุณอยู่นะครับผม ชาวราศีพฤษภลุยเลยครับ มาดูว่า จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น นะครับว่าคนรักของคุณ จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในเรื่องความรักของคุณนะครับผม ใบแรกบ่งบอกถึงจิตใจนะครับ นี่ครับ คุณจะเกิดแข่งแย่งชิงดีนะครับ แย่งหนุ่มสาวกัน นะครับอย่าไปยอมครับ ในโลกนี้คือการแข่งขัน นะครับ ปลาที่ด้อย จะต้องตายไปนะครับผมเพราะฉะนั้น สาวๆหนุ่มๆเราจะต้องสู้กับคนอื่นนะครับไม่ใช่ เห็นเขาหล่อกว่าเราท้อแล้ว นะครับไม่ท้อนะครับผม คุณจะแข่งแย่งชิงดี นะครับผม ถึงแม้เขาจะหล่อกว่าเราคุณอาจจะชอบสาวคนนี้นะครับแล้วไปจีบโอ้โหเห็นเขาเดินกับหนุ่มหล่อ ท้อแล้วครับผม นะครับอย่าไปท้อครับเขาอาจจะไม่ใช่ผู้ชายก็ได้อาจจะเป็นเพื่อนเขาก็ได้นะครับผมแล้วคุณจะต้องแข่งแย่งชิงดีครับ นะครับคุณจะจีบสาวคนเนี้ยสาวสวยอ่ะ นะครับจีบสาวสวยมันต้องมีคนคู่แข่งอยู่แล้วต้องมีคนเข้ามาจีบแข่งอยู่แล้ว นะครับ คุณจะเอาหนุ่มหล่อๆรวยๆ นะครับสาวๆเพียบ นะครับผม ต้องมีสาวเพียบอยู่แล้วนะครับ คุณก็ต้องมีเสน่ห์ของตัวเองแต่งตัวให้มีลักษณะโดดเด่นนะครับแต่งตัวสวยใส่ น้ำหอมนะครับผมไม่ใช่ไปเซอร์ ผมก็ไม่ทำผูกดังโง่ไปหาเขา จีบติดไหมครับแต่ไม่แน่นะครับ ผู้ชายเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ชอบผู้หญิงแต่งตัวนะครับแต่ยังไงต้องแต่งตัวไว้ก่อนครับผมต้องดูดีไว้ก่อน นะครับผมลักษณะดูดีต้องเข้าฟิตเนสเล่นโยคะนะครับให้หุ่น firm นะครับแข่งแย่งชิงดีนะครับผมเราต้องสวยนะครับหยุดสวยไม่ได้ครับผู้หญิงหยุดสวยไม่ได้นะครับ ต้องชนะเนี่ย ความรักของคุณต้องแข่งแย่งชิงดีในชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนนี้ต้องแข่งแย่งชิงดีนะครับคุณต้องใช้ความโดดเด่นนะครับถึงแม้คุณอาจจะหุ่นไม่ดี นะครับสวยน้อยกว่าเขา ท่านรู้ใจท่านชายเหรอครับผม นะครับบางคนยังบอกเลยคนนี้สวยคนนั้นสวยคนนั้นไม่สวย อีกคนนึงบอกคนนี้ไม่สวยคนนั้นสวยคนนี้ไม่สวย นะครับ เขามองไม่เหมือนกันครับผมอย่างพ่อหมอบางทีมองไปนะครับคนนี้สวยคนนี้ไม่สวย นะครับ อีกคนหนึ่งมอง ตาเป็นอะไรหรือเปล่า นะครับตาถั่วหรือเปล่า คนนี้สวยสุดๆแต่เราไม่ชอบนะครับ ท่านไม่ต้องแคร์สื่อครับ นะครับสู้เลยครับ ชีวิตคือการแข่งขันนะครับแต่งตัวสวยๆใส่ชุดแสก นะครับผู้ชายแพ้ชุดแสก นะครับชุดตัวเดียวครับ นะครับ ผู้ชายแพ้นะครับผมพ่อหมอบอกเทคนิคไป <laughs> นะครับผมแต่งตัวไปเลยครับ นะครับ น่ารักน่ารักรับรองท่านจีบติดแน่นอน นะครับผมความรักของคุณแช่มชื่นแน่นอนท่านที่แต่งงานแล้ว ก็พัฒนาตัวเองนะครับผมนี่ครับ ถึงแม้คุณจะต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมนะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเล่ห์เหลี่ยม นะครับผม คุณอาจจะต้องแบบไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับผมก็ต้องไม่เป็นนะครับผม เราเข้าไปแรกๆเราอาจจะเป็นคนตลกขำๆ แต่เข้าไปจีบนะครับ ความรักของคุณนะครับ จะต้องเงียบ นะครับ เวลาไปจีบใครต้องมีฟอร์มนะครับผม ไม่ใช่เข้าไปตลก ตลกอย่างเดียว เสร็จนะครับผมเข้าไปขำเขานึกว่าคนบ้านะครับผมผู้หญิงเขาจะคิดว่าเรามันบ้า ไอ้นี่บ้าๆบอๆเป็นคนไม่ฉลาด นะครับผมเราเข้าไปเงียบๆมีสติปัญญานิดนึงนะครับผมเข้าไปฉลาดถึงแม้เราจะเป็นคนตลก นะครับเราต้องเก็บอารมณ์นิดนึงนะครับผม เราไปขึมๆสังเกตได้เลยครับหนุ่มๆนะครับขึมๆ จีบสาวติด นะครับผม ถ้าไปตลกตลกจีบไม่ติดครับได้เป็นเพื่อน นะครับผม นะครับผู้หญิงคบเพื่อนที่ตลกตลกคบแฟนที่ขึมๆนะครับเป็นคนที่สามารถเป็นผู้ใหญ่ดูแลเขาได้ นะครับผม ดูเทคนิคพ่อหมอแล้ว ก็เอาไปใช้นะครับผม เป็นทุกคนครับผม นะครับ ต้องขึมๆนะครับผู้หญิงชอบผู้ชายที่มีความเร้นลับ สะอาดหอมแต่งตัวเนี้ยบ นะครับเซอร์ก็เซอร์สะอาด นะครับ ทุกคนนะครับผมนะครับต้องมีเล่ห์เหลี่ยม นะครับผมเข้าไปสะอาดสะอาดถึงแม้ปกติคน จะเป็นคนที่ <laughs> สกปรกมากๆอยู่บ้านบ้านเละ พอสาวว่านะครับ จัดใหม่ทั้งหลังนะครับสำคัญมากนะครับและเรื่องความรักของคุณจะแช่มชื่นมากครับในเดือนนี้ เดือนพฤศจิกายนนะครับชาวราศีพฤษภจะแช่มชื่น เหมือนได้เลื่อนขั้นนะครับจะได้มีแฟนแล้วครับ นะครับได้เลื่อนขั้นนะครับส่วนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับแข่งขัน นะครับมีใครเข้ามายุ่งกับแฟนเราจับล็อกไว้เลยครับนะครับแล้วแฟนจะยิ่งรักยิ่งหลงเราสุดๆเลยในเดือนนี้นะครับโอเคครับขอให้ชาวราศีพฤษภ พบกับความสุขความเจริญธรรมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองนะครับเจอแต่สิ่งดีๆนะครับสวัสดีครับ